เปิดแล้วสภาเปิดแล้ว เรียงแถวเรียงหน้าเข้ามาไว เปิดให้พูดเปิดให้คิดเปิดให้คุย เปิดให้รู้ที่อัดอั้นตันใจ ที่นี่ไม่ไกลไม่ไกลที่นี่ที่ไหนที่นี่สภาเด็ก
อาหารเสริมทางลัดเพื่อสุขภาพที่ดี ยาวิเศษเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง หรือทั้งหมดเป็นแค่คำโฆษณาชวนเชื่อ สภาเด็กวันนี้เสนอประเด็น อาหารเสริม สมาชิกสภาเด็กคนที่หนึ่งแตงไทยเด็กชายชนะทิพย์ดุลนกิจถ้าอยากมีสุขภาพแข็งแรงแบบแตงไทยก็ต้องใช้การกระโดดเชือกเป็นประจำดึงดึงดึง สมาชิกสภาเด็กคนที่สองตวงเด็กหญิงนันทนัทสิริวัฒโกสมาชิกสภาหน้าตาแจ่มใสที่ใช้แบดมินตันช่วยทำให้สุขภาพดี สมาชิกสภาเด็กคนที่สามไตเติ้ลเด็กชายฉัตรพงษ์พุ่มวิเศษ เพราะมีแบดมินตันกับว่ายน้ำเป็นกีฬาในดวงใจจึงทำให้เขามีสุขภาพดีแบบทุกวันนี้ไงเล่า สมาชิกสภาเด็กคนที่สี่บาเบลเด็กหญิงอภิชยาตวงทองสมาชิกสภาสาวน้อยหุ่นดีเพราะเธอมีทั้งแอโรบิกปิงปองและแบดมินตันเป็นตัวช่วย สมาชิกสภาเด็กคนที่ห้าอาร์ตเด็กชายกฤติธีรัศมีฉายแม้จะเป็นสมาชิกสภาร่างเล็กแต่ก็แข็งแรงเพราะเขาชอบเล่นทั้งฟุตบอลและว่ายน้ำมากเป็นพิเศษ สมาชิกสภาเด็กคนที่หกดรีมเด็กชายอภินภพอัตตสาระ วิธีรักษาสุขภาพตามแบบฉบับของเขาก็คือสูดลมหายใจลึกๆทุกวันแล้วจะดีเองและตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดสภากันแล้วขอเชิญพบกับประธานสภาผู้ชื่นชอบการบริหารนิ้วด้วยการเล่นหมากเก็บคุณนิรมนเมธีสุวกุล
สวัสดีค่ะ พูดถึงเรื่องอาหารเสริมนะคะ นอกจากผู้ใหญ่ที่รับประทานอาหารเสริมมีมูลค่าการนำเข้าอาหารเสริมจากต่างประเทศมากมาย นับร้อยนับพันล้านบาทต่อปีนะ คราวนี้เด็กๆล่ะ ในวัยประมาณนี้เนี่ยเขารับประทานอาหารเสริมกันหรือเปล่าด้วยเหตุผลอะไรบ้าง เริ่มต้นคงจะต้องถามเด็กๆก่อนว่าที่เด็กๆรู้จักในอาหารเสริมคืออะไร บาเบลไหมคะ เชิญค่ะ
รู้จักแต่พวกวิตามินซีกับพวกที่แบบบำรุงให้ลดความอ้วนแล้วก็เสริมความงามอะไรประมาณนี้ค่ะ
และที่เด็กๆเคยรับประทานจะเป็นอาหารเสริมแบบไหนคะ เชิญแตงไทยค่ะ
ก็จะมีพวกน้ำมันตับปลา มีพวกรังนกนะครับ แล้วก็มีพวกซุปไก่สกัด แล้วก็มีพวกสาหร่ายสไปรูลิน่าอะไรพวกนี้ครับ พวกสาหร่ายเคียวทองครับซึ่งพูดมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถามว่ามันประโยชน์ไหม เราก็ต้องคำนึงก่อน ไม่ใช่ว่าเห็นโฆษณาบอกกินแล้วรูปร่างสวยงามอะไรเราเราก็เชื่อมันไม่ได้
มีคนบอกว่ากินอาหารเสริมแล้วร่างกายจะแข็งแรงสุขภาพดีโตเร็วก็เลยถามอาร์ตเพราะอาร์ตตัวเล็กอาร์ตอายุเท่าไหร่คะ
สิบ
สิบขวบ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองตัวเล็ก ก็เลยเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องอาหารเสริม
ครับ
แล้วหนูรับประทานอะไรบ้างคะอาหารเสริม
ก็ส่วนใหญ่ป้าก็จะให้กินน้ำมันตับปลา
กินมากี่ปีแล้วอะอาร์ต
อ๋อ
กินมากี่ปีอะ
น้ำมันตับปลานี่กินมาสัก ปีเดียวมั้ง
ไม่เห็นสูงขึ้นเลย
อืม
มันก็เหมือนเดิม
บางบางครั้ง บางครั้งพูดตรงนี้อาหารเสริมมันพึ่งไม่ได้ เราควรที่จะหาข้อมูลดูก่อน
พี่บา
บางทีร่างกายเขาอาจจะไม่รับ
อย่างเช่น อย่างเช่น
พี่
ก็ได้
พวก
พี่บาเบลครับแล้วพี่บาเบลรู้เหรอว่าตอนเด็กๆผมตัวเล็กแค่ไหนอ่ะ
อืม
ก็ ไม่รู้เหมือนกันตอนเด็กๆผม
อ้าวไม่รู้ค่ะตัวเองยังไม่รู้
อ่าฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อยค่ะ
ผมอาจจะตัวเล็กกว่านี้มากแล้วพอผมกิน
อ่า
น้ำมันตับปลาผมตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
อ๋อ
อ่ะ
ไม่ไม่ดรีมเขาจะบอกว่านี่ขนาดกินน้ำมันตับปลาแล้วนะ
อาร์ต
อืมถ้าไม่กินเนี่ยจะขนาดไหน
ครับอาร์ตครับ อาร์ต
เอาเชิญเชิญ
เรื่องอาหารเสริมครับผมก็เอาข้อมูลมาเกี่ยวกับซุปไก่สกัด
อืม
ซุปไก่สกัดหนึ่งขวดเนี่ยมีโปรตีนน้อยกว่าน่องไก่ย่าง สี่จุดแปด เท่าโปรตีนนะครับนมสด สามจุดสอง เท่า ไข่ สองจุดสี่ เท่าอ่ะแล้วเรามาเรามาดูที่แคลเซียมครับ น่องไก่ย่างมีแคลเซียม มากกว่าซุปไก่สกัดหนึ่งขวด ห้าพัน เท่า
อืม
นมเนี่ยมีแคลเซียมมากกว่าซุปไก่สกัดถึง สองแสนเก้าหมื่น เท่า
อืม
และอีกอย่างสุดท้ายก็คือไข่ สองหมื่นสี่พัน เท่าซึ่งถ้าเกิดเราตรวจดูปุ๊บเนี่ยแล้วเรารู้เลยครับว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับแล้วก็ เราก็สมควรดูแก่ธรรมชาติด้วยครับอย่างเช่นรังนกอะครับต้องใช้น้ำลายของมันนะครับ
อืม อืม
เขาบอกว่าพอรังนกทำรังนกของมันเสร็จปุ๊บ